ชอบน้ำทะเล ไม่ชอบป่าเขาลำนาวภัยเพราะว่าเคยเข้าไปแล้วเจอเพื่อน น้ำมะพร้าว ซื้อมาแต่เมื่อเช้านี่แหละมันเลยเป็นมะพร้าวเปรี้ยว แต่ก็กิน เป็นคนรักนวลสงวนตัวดูจากหน้าตาแล้วผู้ชายแย่งกัน เป็นผู้หญิงที่รักนวลสงวนตัวมากตักแดดตักลมไม่ค่อยได้หรอกเป็นฝ้าตอนแรกจะเป็นเพดานมันหนัก เคยไปโดนแดดเยอะตอนที่ไปดำนาช่วยแม่ ตอนไปดำนาช่วยแม่ หน้าเป็นก้านหน้าเป็นฝ้าแต่พอใช้ ยูรา สวยปิ้งเลย โอ้ย แดดมันแรงต้องหากินกันแดด หาแค่นี้แหละ มันก็จะซึมมาตรงนี้ซึมมาหมดเลย อาบแดดก่อนนะ